เหลืออีกแค่วันเดียวแมนยูจะลงเตะพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันได้นักเตะกลับมาสองแต่ก็เจ็บใหม่เพิ่มอีกหนึ่งโอ้โหปวดหัวเลยทีนี้แล้วก็ไปดูแอนดี้โคนะออกมาพูดถึงแอนโทนีสะใจเด็กผีแน่นอนแต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยจ้ะเริ่มกันที่ความพร้อมของนักเตะก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูจะเจอกับเอเวอร์ตันล่าสุดเอริกเทนฮากยืนยันแล้วว่าลุคชอกับอังเดโอนาน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเด็กผีที่จะได้ เริ่มกันที่ความพร้อมของนักเตะก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูจะเจอกับเอเวอร์ตันล่าสุดเอริกเทนฮากยืนยันแล้วว่าลุคชอกับอังเดโอนาน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมวันอาทิตย์นี้แน่นอนซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับเด็กผีที่จะได้แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษกลับมาลงสนามอีกครั้งในรอบสามเดือนโอ้โหคิดถึงคิดถึงลุคชอโดยเอริกเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าลุคชอพร้อมลงเล่นในวันอาทิตย์นี้เขาจะมีชื่ออยู่ในทีมอังเดโอนาน่าก็โอเคดีเขาซ้อมได้แล้วซึ่งเขาดูดีเลยทีเดียวคุณสามารถพูดถึงชอได้หลายอย่างทั้งสภาพร่างกายของเขาความสามารถด้านเทคนิคของเขาความเป็นผู้นำของเขาซึ่งมันชัดเจนมากมันช่างนานจริงๆกับฤดูกาลที่เราไม่มีแบ็กซ้ายผมมีความสุขมากที่เขากลับมามันเป็นสัญญาณที่ดีและเขาจะช่วยให้เรามีเสถียรภาพมากขึ้นซึ่งผมมั่นใจอย่างนั้นเออกลับมาสักทีเถอะเลกิลอนยืมมาก็ไปใช้ไปใช้ดาโลปะโถยังไงดีลิซันโดมาติเนสฮะลุคชอกลับมาแล้วโอนาน่าก็ไม่เจ็บด้วยนะเธอกลับมาได้แล้วเกมรับแมนยูมันจะได้แน่นหนาหน่อยเอออย่าเจ็บนานคิดถึงคิดถึงสุดที่รักนอกจากนี้เอริกเทนฮากยังได้พูดถึงกระแสข่าวลือเรื่องความตึงเครียดจนถึงแตกหักระหว่างเขากับราฟาเอลวารานกองหลังชาวฝรั่งเศสว่าผมไม่รู้หรอกนะว่าพวกคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรนั่นเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นซึ่งขนาดนี้มันมีการแข่งขันภายในทีมเมื่อคุณต้องตัดสินใจเลือกระหว่างนักเตะสองคนที่มีคุณภาพอย่างราฟาเอลวารานและแฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะอย่างนั้นคุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่งลงสนามก็แค่นั้นเอออย่าไปซีเรียสเด็กผีไม่มีอะไรหรอกเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเอริกเทนฮากกับราฟาเอลวารานเนี่ยมีเรื่องกันจริงๆหลังจากนี้มันวัดได้เลยนะว่าใครมีความเป็นมืออาชีพมากกว่ากันต้องทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะเพื่อทีมนะเรื่องส่วนตัวเอาไว้ที่หลังวารานก็ต้องเร่งฟอร์มของตัวเองกลับมาให้ได้เพื่อที่จะได้เข้าตาเอริกเทนฮากแล้วก็จะจัดการเอามาเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงบ้างในบางเกมเนาะเออและเด็กผีก็ต้องเจอเรื่องปวดหัวอีกแล้วเนื่องจากเอริกเทนฮากออกมายืนยันว่าเมสันเมาท์นั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บและต้องประเมินอีกทีว่าจะลงเล่นเกมกับเอเวอร์ตันได้หรือไม่ซึ่งทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ระบุว่าเมาท์ได้รับบาดเจ็บระหว่างการทดสอบความฟิตแต่ยังไม่มีการยืนยันว่าจะต้องพักนานขนาดไหน ซึ่งสุดท้ายทาง Daily Mail ก็ออกมารายงานข่าวร้ายว่าเมสันเมาท์อาจจะต้องพักนานประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เลยทีเดียว โอ้โห เพิ่งหายเจ็บกลับมา และฟอร์มนัดล่าสุดที่ลงเล่นน่ะ เล่นดีซะด้วยนะ เจ็บอีกแล้ว โอ้ยปวดหัว ซึ่งถ้านับรวมเมสันเมาท์เข้าไปอีกคนเนี่ย กองกลางแมนยูล่าสุดเจ็บไปสามแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีทั้งคริสเตียนอีริคเซนแล้วก็คาเซมิโร่ ตอนนี้แดนกลางแมนยูเหลือใครที่พร้อมลงสนามบ้างเอามีบรูโน่เฟร์นันเดสมีสกอตแม็กโทมิเน่มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งตัดออกได้เลยเพราะว่าไม่ได้ลงแน่ๆเอริกเทนฮากไม่ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีใครมีคอบบี้ไมนูแล้วก็มีโซฟิยานอัมราบัตเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่อ้นอยากเห็นหลังจากนี้คอบบี้ไมนูหายแล้วใช่ไหมโซฟิยานอัมราบัตเล่นตัวรับได้ใช่ไหมบรูโน่เฟร์นันเดสตัวรุกก็ได้เพราะฉะนั้นจับลงแม่งสามคนเลยนะบรูโน่ยืนกลางรุกคอบบี้ไมนูอยู่ด้านหลังโซฟิยานอัมราบัตคอยตัดเกมเด็กผีอยากเห็นไหมแต่พี่อ้นอยากและข่าวสุดท้ายในวันนี้เด็กผีน่าจะชอบกันเพราะว่าล่าสุดแอนดี้โคตำนานกองหน้าของแมนยูได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของแอนโทนีปีกชาวบราซิลหลังจากนักเตะไม่สามารถทำผลงานในสนามได้สมกับค่าตัวที่ทัพปีศาจแดงยอมทุ่มเงินซื้อมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนและโคยังได้เปรียบเทียบวิธีการลงทุนของไบรตันที่ซื้อคาโอรุมิโตมะมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสุดถูกแต่ผลงานกลับเกินค่าตัวไปไกลมากเลยเต็มที่แอนดี้โคเอาให้หนักโดยแอนดี้โคบอกว่าบางครั้งผมก็ต้องถามตัวเองว่าจุดแข็งของแอนโทนีคืออะไรเขาเล่นไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่เคยสร้างโอกาสและยิงประตูไม่ได้ดังนั้นอะไรคือจุดแข็งของเขาล่ะเราจ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อเข้ามาร่วมทีมแต่ดูสโมสรอย่างไบรตันสิที่คว้าตัวมิโตมะมาแค่ สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ถ้าอย่างนั้นคุณต้องถามยูไนเต็ดแล้วว่าไปซื้อนักเตะที่ตลาดไหนมาในเมื่อไบรตันจ่ายเงินแค่นั้นเพื่อซื้อมิโตมะแต่เรากลับจ่ายเงิน แปดสิบหก ล้านปอนด์เพื่อซื้อแอนโทนีนี่เราซื้อนักเตะในตลาดเดียวกันหรือเปล่าโอ้โห ดีตรงไปตรงมาชอบเออมึงไปซื้อตลาดไหนมาวะเนี่ยและสิ่งที่แอนดี้โคออกมาพูดเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำให้เด็กผีได้เห็นเลยนะว่าการบริหารงานภายในของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมีปัญหาเราเป็นสโมสรใหญ่นะเว้ยมีตังเยอะจริงแต่ใช้ตังไม่เคยคุ้มเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเออจ่ายไปเยอะจริงๆแต่แมวมองทำไมได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้จ่ายเงินไปก็ได้ใครมาก็ไม่รู้ผลงานไม่โอเคเลยเพราะฉะนั้นหวังว่าหลังจากนี้เซอร์จิมจะรีบเข้ามาทำงานด้านฟุตบอลสักทีตั้ง ซี อี โอ คนใหม่สักทีตั้งผอ.กีฬาคนใหม่สักทีและโละทีมแมวมองออกไปให้หมดเลยอีกทีมนึงอะโละได้ไหมทีมแพทย์เนี่ยนักเตะเจ็บเยอะจังเลยซึ่งทางฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยในตำแหน่ง ซี อี โอ แล้วก็ผอ.กีฬาของแมนยูแกมีคนที่อยากจะดึงมาร่วมงานอยู่แล้วแต่ในทีมแมวมองเนี่ยถ้าเซอร์จิมนึกไม่ออกว่าจะเอาใครมาทำงานแทนโอ้โหใกล้ๆเลยครับก็ทีมแมวมองของไบรตันไงไปดึงมาให้หมดเลยให้เงินเดือนแพงๆไปเลยโอ้โห ซื้อมาแต่ละตัวมองมาแต่ละตัวเนี่ยดีๆทั้งนั้น สรุปสุดท้ายเด็กผีก็ต้องมาปวดหัวกับเรื่องนักเตะบาดเจ็บอีกแล้วรายล่าสุดก็คือเมสันเมาท์นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เจอกับเอเวอร์ตันอยู่ที่เอริกเทนฮากแล้วว่าจะจัดทีมยังไง แต่ขออย่างเดียวอย่าคิดเยอะใช้ตามตำแหน่งเป็นพอเนาะเด็กผี ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ